คนบ้ายังสำเร็จได้ คนโง่สำเร็จได้ไหมครับ ก็ได้ อย่างพระจุลปันถกนะโอ้โหนั่นสุดยอดของคนไม่ฉลาดเลย นะ สอนแล้วสอนอีกไม่ได้สักทีคาถาบทสั้นๆยังท่องไม่ได้ความจำแย่มากเลย ก็ยังสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะเนื่องจากศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วก็เชื่อและทำตามทำเหมือนคนโง่ๆทำเช่นเดียวกันผมเนี่ย ตอนที่มาฝึกที่วัดมหาธาตุกับเจ้าคุณโชดกเนี่ยผมไม่ต่างอะไรไปจากคนโง่เลยท่านบอกอะไรให้ทำผมทำตามหมดทำให้ได้ตามที่ท่านบอกมันจึงได้ดีวันนี้ จึงมีผมในวันนี้ นี่แหละครับ พระจุลปันถกเนี่ยโหนั่นสุดยอดเลยไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยแต่เชื่อพระพุทธเจ้าเจอกัลยาณมิตรเชื่อและทำตามในที่สุดบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ได้ คนฉลาดพี่ชายมหาปันถก ก็ เป็นอริยบุคคลได้ คนที่เกิดมาอาภัพ ถูกแม่ปฏิเสธนำไปทิ้งไว้กองขยะ ก็บรรลุ ความเป็นอริยบุคคลได้ หมอชีวกนะครับ เป็นลูกใครนะครับแม่เป็นโสเภณี ปฏิเสธถ้าเป็นผู้หญิงเอาเลี้ยงไว้ สืบต่ออาชีพของแม่ เอาผู้ชายสมัยพุทธกาลเอาเลี้ยงไว้ไม่ได้ก็ต้องไปทิ้งกองขยะ สมัยนี้ไม่แน่อาจจะเลี้ยงไม่ได้ ในที่สุดเนี่ย ก็มีด้วยบุญเก่าหนุนนำก็มีคนเอาไปเลี้ยง ตอนหลังก็ได้ดีนะไปดีบุญเก่าสนับสนุนแต่ตอนเกิดมาไม่ดีนะถูกปฏิเสธนะถูกทิ้งกองขยะนะ ตอนหลังก็ใฝ่ดีไปร่ำเรียนวิชาหาความรู้มาจนเป็นหมอประจำพระพุทธเจ้า มาสำเร็จวิชาแพทย์เป็นหมอประจำองค์พระพุทธเจ้าเป็นหมอประจำพระเจ้าพิมพิสาร และเป็นหมอประจำ กษัตริย์หรือเจ้านายใหญ่ๆหลายหลายคนหลายองค์ เขาสมมุติเรียกว่าเป็นหมอเทวดาเห็นไหมครับขนาดคนที่ถูกปฏิเสธทิ้งไว้กองขยะ ยังบรรลุความเป็นโสดาบันได้ อริยบุคคลขั้นต้นได้ โสเภณียังเป็นอริยบุคคลก็ได้ อย่างปตาจลาไง โทษ อัมพปาลี นะเป็น โสเภณีประจำ แคว้นวัชชีเมืองเวสาลี นะตอนหลังลูกชาย นะมีลูกผู้ชายก็ไปบวชเป็นพระอรหันต์ลูกชายมาโปรดแม่แม่เกิดศรัทธาเลิกอาชีพต้องเลิกอาชีพนะถ้ายังดำรงอาชีพนั้นอยู่ เป็นอริยบุคคลไม่ได้ พอเลิกอาชีพแล้วได้มาบวชพอบวชเสร็จแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นอรหันต์ได้ เห็นไหมขนาดเป็นโสเภณีก็เป็นได้ เป็นจัณฑาลก็เป็นได้เป็นอริยบุคคลได้ เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เป็นอริยบุคคลได้ เจ้าชายต่างๆของกบิลพัสเนี่ย เป็นอริยบุคคลเป็นอรหันต์ หรือแม้กระทั่งกับพระราชาอย่างพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย นั่นก็เป็นอริยบุคคลตั้งแต่ยังไม่ตายยังเป็นฆราวาสอยู่ มาตายแล้วก็ไปเป็นเทวดาอริยบุคคลเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ข้างบนนะ อยู่สูงจากเราชั้นเดียว เห็นไหมก็ยังเป็นเทวดาอริยบุคคลแต่เป็นอริยบุคคลตอนเป็นมนุษย์อยู่แล้ว แม้กระทั่งช่างแต่งผม ปุโรหิตมหาอมาตย์ต่างๆเหล่านี้ สามารถจะพัฒนาจิตวิญญาณเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอดีตเป็นอย่างไรไม่สำคัญ มันสำคัญที่ตรงปัจจุบันเนี่ยเราเจอกัลยาณมิตรในทางธรรมไหม ถ้าเราเจอกัลยาณมิตรในทางธรรม ศรัทธา ฟังท่านแล้วทำตาม ความเป็นอริยบุคคลมีได้เป็นได้ นะครับผมเรียน นี่คือสัจธรรมนี่คือของจริง อดีตไม่สำคัญมันสำคัญปัจจุบัน นะพอเป็นอริยบุคคลได้เนี่ยเราอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ เพราะเรารู้เท่าทันมัน คนที่ทุกข์เนี่ยท่านที่ได้ยินได้ฟังลองพิจารณาดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดมาจากเหตุที่ทำไว้ในอดีตใช่ไหม แล้วจิตของเราเนี่ยโง่เองใช่ไหม ที่หวนไประลึกถึงอดีตที่ไม่ดีมันเลยทำให้เกิดทุกข์ คนฉลาดเขาไม่คิดถึงอดีตหรอกครับเขาอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันดีวันนี้ท่านฟังผมเนี่ยดีหมดอ่ะ ปัจจุบันเราไม่เห็นทุกข์อะไรเลยเราไม่เห็นทำชั่วอะไรมันมีแต่เรื่องดีๆงามๆทั้งนั้นเลยปัจจุบัน นี่แหละครับคนฉลาดเขาจะดึงจิตของเขาพัฒนาจิตให้มีสติดึงจิตเข้ามาสู่ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันมันดีอ่ะ บางคนไม่อ่ะปล่อยจิตออกไปอนาคตนู่น อ้าวมันยังมาไม่ถึงเพ้อเจ้อไปอีกแล้ว มันดึงมันกลับมาปัจจุบันและถ้าฉลาดสุดๆเลยนะครับ อย่าให้จิตมันออกไปนอกตัว ให้มันอยู่ในตัวเนี่ย นะให้มันอยู่ในตัวเนี่ย ถ้าใครผู้ใดไม่ให้จิตออกไปอยู่นอกตัวได้เนี่ยอยู่ในตัวได้เนี่ยโอ้ไม่มีปัญหาเลย โดยมากมันออกไปนอกตัวธนาคารก็เร่งรัดหนี้มาไอ้เพื่อนคนนั้นก็ทวงหนี้ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ลาวีเราคนนั้นก็โกงเราโอ้มันแสนสาหัสถ้าเราออกไปนอกตัวจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเราอยู่กับตัวแล้วเราคิดว่าสมมติว่าเราตายลงในวันนี้เลยนะแล้วเราอยู่กับปัจจุบันนี่นะโอ้ยสุคติเป็นที่หมายแน่เพราะเราไม่ทุกข์เลย นั่นคือเรามีสติ นะครับ นี่อริยบุคคลก็เป็นกันอย่างนี้นะครับ เหตุที่ทำให้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลอะไรเป็นเหตุบ้างท่านฟังให้ดีนะ หนึ่งต้องให้ทาน อันนี้เป็นพื้นฐานนะ ต้องให้ทาน นะเป็นคุณธรรมตัวนึงถ้าทำแล้วมันดีนะมันเป็นบุญ มันมีอยู่ในบุญกิริยาวัตถุ10นะเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ให้ทาน วันนี้ท่านทำแล้วท่านรู้ไหมว่าท่านให้ทาน ให้โอกาส นะผู้บรรยายได้สร้าง และสั่งสมบารมีไง การให้โอกาสการให้ความร่วมมือ การให้วัตถุสิ่งของการให้ปัจจัย การให้ปัญญาผมให้ปัญญาท่านเป็นทานต่างๆเราเนี่ยมันเป็นทาน ใครผู้ใดที่ทำไว้เสมอเสมอนะให้อภัยเป็นทานคนนี้เขาว่าเราคนนี้นินทาเรา ให้อภัยช่างมันเถอะช่างมันเถอะมันจะเกิดเป็นเมตตา เห็นไหมครับ เพราะทานเนี่ยทำได้หลากหลายขอให้เราพบกัลยาณมิตรชี้ทางให้เราแล้วเราเชื่อและทำตาม ทานมันเกิดกับเราง่ายๆแล้วสั่งสมอยู่ในใจของเราเนี่ย นะมันเป็นบารมีตัวนึงนะ ทานนะ คนที่จะบรรลุความเป็นอริยบุคคลได้ต้องเป็นผู้ที่มีบารมี ต้องมีทานบารมีนะครับ ตัวที่สองต้องมีศีล ศีลก็คืออย่างที่เรียนแล้วเมื่อกี้เนี่ย นะศีลที่สำหรับอริยบุคคลมันไม่ใช่ศีลกาย ไม่ใช่ศีลวาจาแต่มันต้องเป็นศีลที่คุมใจอยู่ศีลที่เข้าไปสิงสถิตอยู่ในจิตใจ มันถึงจะปฏิบัติ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานได้ ทำให้ไปสู่ความหลุดพ้นเป็นอริยบุคคลได้ศีลต้องลงที่ใจ เจ้าคุณโชดกเนี่ยเคยบอกกับผู้บรรยายไว้ นะตอนที่ไปฝึกที่วัดมหาธาตุเมื่อปี 2518 เนี่ย ท่านก็บอกว่าศีลเนี่ยถ้าไม่ลงไม่ถึงใจเนี่ยประพฤติปฏิบัติยังไง จิตก็เข้าสมาธิไม่ได้ ผู้บรรยายก็โง่นะตอนนั้นน่ะทำเป็นคนโง่ นะจบปริญญาเอกนะแต่ทำเป็นคนโง่ เชื่อท่านและทำตามแล้วมันได้จริงอ่ะศีลคุมที่ใจไม่ได้อยู่ที่ปากที่วาจาที่กายไม่ใช่ ท่านลองพิจารณาดูสิว่าขณะที่ท่านนั่งนิ่งเลยปากก็เป็นศีลกายก็เป็นศีลแต่ใจคิดจะฆ่าเขาใจคิดจะคอร์รัปชัน อย่างนี้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สำเร็จหรอกครับ ด้วยเหตุเนี่ยศีลตัวเนี้ยของพระอริยบุคคลเนี่ย คือศีลอยู่ที่ใจ นะถ้ามีแค่ศีลกายศีลวาจาอย่างคนที่ไปสมาทานศีลรับศีลมาแล้วเย็นนี้เพื่อนมาชวนไปตั้งวงเหล้ากันลาศีลตอนเย็นนี้ก็เรียกว่าศีลและพรต ปรามาส ศีลลูบลูบคลำคลำอย่างนี้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สำเร็จจะเป็นอริยบุคคลไม่สำเร็จ ถ้าจะเป็นได้สำเร็จศีลต้องอยู่กับใจตลอดนะครับ ตัวที่สามคือต้องอธิษฐาน วันนี้ท่านก็มีศีลแล้วท่านก็มีทานแล้วสองตัวนี้เป็นพื้นฐานอธิษฐานสิ่งที่ไม่เป็นกิเลส สิ่งที่ดี นะท่านสามารถจะทำได้สำเร็จ มีพระองค์หนึ่งปัจจุบันท่านอายุ108ตอนที่ผู้บรรยายไปคุยกับท่าน ตอนนั้นท่านอายุ104สติเพียบเลยไม่มีหลงไม่มีลืมเลย ผู้บรรยายคุยไปคุยมา ถึงพระ